สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอป Bitcoin Pop นะครับสำหรับรายละเอียดของแอปก็เข้ามาดูนะครับ มี วางจำหน่ายให้เล่นแอปเนี่ยเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมนะครับปี 63 นะ แล้วก็มียอดดาวน์โหลดมากกว่า 1 ล้านครั้งนะครับ อันนี้ให้บริการโดย Bing นะครับ อันนี้ผมก็เล่นไป 2 แอปนะ 2 เกมแล้วนะครับ ก็ จะมีเกมที่เป็นไพ่แล้วก็เกมปามีดนะครับ ก็จ่ายทั้งหมดนะ ก็มาจากค่ายเดียวกันนะครับ อัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนนะครับ ปี 64 นะ โอเค ก็ประมาณนี้ รายละเอียดของเกม โอเค เราเข้าไปเล่นเลยดีกว่าครับ อันนี้ถอนเข้าในส่วนของ Coinbase นะครับ เข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นยิงในส่วน ยิงลูกบอลนะครับ สะสมคะแนนไปเรื่อยนะครับ อันนี้มันทุกอันนะครับ มันเชื่อมกันของ Bing นะ คะแนนแต่ละเกมมันจะมารวมกันนะครับ สามารถถอนได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ แต่ว่า 7 วันถอนได้ 1 ครั้งนะ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 13,000 คะแนนนะครับ หรือว่า เป็น เงินประมาณ 13 สตางค์นะ ก็ 13 ซาโตชินะครับ อันนี้ยอดจำกัดนะครับ แต่ละวันเนี่ยมาเล่นได้จำกัดนะ ในส่วนของตัวนี้ครับ 9/15 อันนี้มาเล่นได้ ต้องรอให้มันเต็มก่อน ตอนนี้ผมมีทั้งหมดอยู่ที่ 123,000 คะแนนนะครับ ก็ถ้าเป็นถอนเนี่ยก็จะได้ 123 ซาโตชินะครับ ก็เป็นเงินประมาณ 1 บาทกับ 20 กว่าสตางค์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอลดเสียงก่อน เดี๋ยว มันต้องได้ดูโฆษณานะครับก็กดดูเข้าไป มันต้องได้ดูโฆษณานะครับก่อนเล่นเกมแล้วก็หลังจบเกมเนี่ยเราก็ได้ดูนะ โฆษณาก็แล้วแต่อันนะครับ บางอันก็รีได้ บางอันก็รีไม่ได้นะ ในส่วนของ Coinbase เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าถอนขั้นต่ำเท่าไหร่นะ อันนี้ผมก็เล่นไปเรื่อย คือผมสมัครไว้นานนั่นแหละตั้งแต่ปี 60 นะครับ ก็ 4 ปีละ แต่ก่อนผมถอนเข้าเป็น เขาเรียกว่าอะไร เว็บแลกเงินเป็น BX Thailand นะครับ แต่ว่าตอนนี้ปิดไปละ แต่ก่อนแลกเปลี่ยนเป็นPayeer แล้วก็มาเป็น Bitcoin อะไรพวกนี้ แล้วก็ไปแลกใน BX นะครับ ถอนเข้าเป็นเงินไทย ในส่วนของCoinbase ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าค่าธรรมเนียมมันเท่าไหร่นะ ในส่วนของการถอน เดี๋ยวนะ แอป เดี๋ยวไอ้2โอเคมาละ ถ้าเราผ่านเราได้ 2,800 เหรียญนะครับ ก็ประมาณ 2 ซาโตชิกว่า ก็ยิงไปมันจะมีจำกัดนะ เราต้องสะสมในส่วนของตัวนี้ให้ครบนะครับ สะสมครบก็ชนะ ยิงไป ลูกสีแดง เรียบร้อย ยิงลูกฟ้า เขียว แล้วก็ สี ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ ขอแค่ตัวนี้ให้มันครบนะ เราไม่ต้องยิงให้มันหมดนะครับ เล่นจบปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้คะแนนมาปุ๊บ ก็ค่อนข้างง่ายนะ แต่ว่ามันต้องดูโฆษณาไปเรื่อยนะครับ ก็เป็นปกติ เกมนี้ก็ถือว่าโอเคนะ สะสมไปเรื่อยนะครับเนี่ย ตัวนี้ข้ามได้แล้วก็กดข้ามไป เล่นไปด่านต่อไป ตัวนี้ได้ 3,740 คะแนนนะครับ ยิงไปปุ๊บ สีส้ม สีเขียว ผมใส่ตัวบนก่อนเลย สีแดง สีม่วง ม่วง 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 ตัวบนไปเลย ตกไป สี โอเค สีเขียว ไม่ติดสีแดงนะ อ้าว เรียบร้อย โอเค ได้มาละ เอาสีแดงตัวนี้ดีกว่า สีม่วง โอ้โห เรียบร้อย เวรกรรม เอาสีฟ้าตัวหลักก่อน โอเค แดง ยังไงเราก็ผ่านนะครับ ก็เรียบร้อย ก็ดูโฆษณาต่อไป สะสมคะแนนไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้ เกมนี้ไม่น่าจะจ่ายนะ จะโฆษณานะครับ ผมรับทุกชั่วโมงของ Buxify รอแล้วกัน โอเค รับมาละ กดข้ามไปนะครับ อันนี้ผมจัดคลิปไม่เกิน 10 นาทีนะ โอ้โห รอบนี้ได้คะแนนค่อนข้างน้อยนะ 2,300 อันนี้คืออะไร Power เหรอ ใส่พริก อ้าว ชิบหายละ แล้วมันเปลี่ยนลูกได้ไหมเนี่ย อ๋อ เปลี่ยนลูกได้นี่หว่า แล้วเราไป เอาลูกอื่นตั้งนาน ยิงไป ตรงนี้ก็ได้ ล่วงไป สีแดงล่วงไป เราเล็งข้างบนไปเลยนะครับ ล่วงหมด ตัวนี้ ปึ๊บ เล็งตัวบนดีกว่า ไม่น่าจะได้อะ เอาแดง มันจะชิ่งไปให้ โอ้โห ติดละ เอามันล่วงลงมา เอาล่วงลงมา เอา จึ๊บ โอเค นึกว่าจะไม่ได้ซะละ คะแนนก็ค่อนข้างง่ายนะ เลย6ครั้งนะครับ ก็ดูโฆษณาต่อไป ตัวนี้ข้ามไม่ได้นะครับ เล่นได้อีกเกมนึง กดกลับมาไม่กลับอีก เข้าเกมใหม่ไม่เป็นไรนะครับ ขอไปด้วย เสียงหายแล้ว ทีนี้มาดูส่วนของ Coinbase นะครับ ที่ถอนไปเนี่ยก็เข้าไปแล้วนะครับ อันนี้ผมถอน ตั้งแต่วันที่ 14 นะ วันนี้วันที่ 17 นะครับ ก็มาดูกันนะครับ นี่มันจะมีแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ ตรงนี้กระดิ่งนะ ผมถอนไป 22 ซาโตชินะครับ ก็คือเป็น บิตคอยน์แหละ เป็นเงิน 23 บาทนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของจำนวนเงินที่เหลือนะครับ พอร์ตลงทุนนะ คลิกดู อันนี้ผมมีในส่วนของ Ethereum Classic ด้วยนะครับ อันนี้มีอยู่ที่ 100,000 ซาโตชินะ ก็เป็นเงิน 1 บาท ส่วนของ Bitcoin นะครับ ก็มีอยู่ที่ 22 ซาโตชินะครับ ก็เป็นเงิน 23 สตางค์นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็รอถอนต่อไปนะครับ สะสมไปเรื่อย ในส่วนของการถอนเนี่ย เดี๋ยวผมสะสมไปเรื่อยดีกว่า มันมีอัตราแลกเปลี่ยนไหมเนี่ย ส่ง ราคานะครับ ในส่วนของการถอนเดี๋ยวผมค่อย ศึกษาอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ขอให้มันได้เยอะๆก่อน เพราะว่าในส่วนของช่อง YouTube อื่นเนี่ยก็น่าจะมีสอนเยอะนะ มีอย่างอื่นไหมเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยศึกษาอีกทีนึงแล้วกันนะครับ สะสมไปเรื่อยก่อน โอเคครับ ในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ